สวัสดีครับเกมอิมพอร์ตนำเสนอนะครับรถวิบาก 125cc นะครับผมนะครับตัวนี้ราคาพิเศษเลยนะครับมาพร้อมกับล้อหน้าขนาด 17 นิ้วนะครับนะฮะดิสเบรกนะครับ ครับผม 4 นิ้วดิสเบรกนะครับผมแล้วก็โช้คนี่เป็นโช้คกลับนะครับผม นะโช้คเป็นโช้คกลับเลยนะครับผม ครับแล้วก็ล้อหลังขนาด 14 นิ้วนะครับผมนะฮะ มาพร้อมกับดิสเบรกนะครับผมอันนี้โช้คอัพนะครับผม นะฮะ โช้คอัพนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องตัวนี้เลยครับรุ่นยอดนิยมทนทานมากนะครับเป็น 125cc นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโดยเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยนะครับระบบ คาร์บูเรเตอร์ครับดูแลง่ายมาก นะครับผม นะครับเติมน้ำมัน 95 91 ได้เลยนะครับผม นะครับตัวนี้ก็นะครับ 4 เกียร์นะครับเป็นเกียร์วน4 เกียร์นะครับผม นะฮะ นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับผม นะฮะตัวนี้กุญแจ นะครับผม นะครับปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับผมปุ่มสตาร์ทนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่เปิดไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แต่นะครับผมนะฮะนะครับแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับผม นะครับสตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียวนะครับผม ครับสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับราคาพิเศษครับตัวนี้ 125cc ครับขอบคุณมากครับ